เข้าแถว เข้าแถว อย่าล้ำแนวมายืนเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือนเดินตามเพื่อนให้ทัน ระวังจะเดินชนกัน เข้าแถวพลันว่องไว เข้าแถวพลันว่องไว เรียงมาเรียงลำดับ ลำดับ ลำดับก่อนหลัง คนน่าชัง คนน่าชัง มาทีหลังให้เรียงลำดับ มาก่อนให้อยู่ข้างหน้า มาช้าอยู่ถัดไป จำไว้นะเด็กไทย จำไว้นะเด็กไทย ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เก่งมาก เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายร่างกายกันก่อนเนาะ เด็กๆ คะ ยื่นมือจับไหล่เพื่อนข้างหน้า ยื่นมือจับไหล่เพื่อนข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูร้องกันนะ หนึ่ง สอง สาม นวด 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 นวดให้เราผ่อนคลาย นวดให้เราสบาย หลั่นละลา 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 เอ้า ทุบ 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 ทุบให้เราผ่อนคลาย ทุบให้เราสบาย หลั่นละลา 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 เอ้า จี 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 จีให้เราผ่อนคลาย จีให้เราสบาย หลั่นละลา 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 อ้าว ต่อไปกลับหลัง หัน โอเค เอามือจับไหล่เพื่อนข้างหน้าค่ะ เอา หนึ่ง สอง สาม นวด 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 นวดให้เราผ่อนคลาย นวดให้เราสบาย หลั่นละลา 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 อ้าว ทุบ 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 ทุบให้เราผ่อนคลาย ทุบให้เราสบาย หลั่นละลา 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 เอ้า จี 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 จีให้เราผ่อนคลาย จีให้เราสบาย หลั่นละลา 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 โอเค เก่งมาก กลับหลัง หัน โอเคค่ะเด็กๆ ตะกี้ไปเล่นอะไรกันมาเอ่ย สไลเดอร์ เล่นรถ โอ้ โอ้ รถใหญ่ด้วย สนุกกันไหมคะ
สนุก
สนุก เหนื่อยไหมเอ่ย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย มีใครทำให้ตัวเองบาดเจ็บไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี ใครทำเพื่อนบาดเจ็บไหมคะ ข้าวของเสียหายไหมเอ่ย ไม่มี โอเค วันนี้เด็กๆ เล่นปลอดภัย เก่งมากๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปล้างมือแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็เข้านอนกันค่ะ โอเค เก่งมาก เดินตามคุณครูมาเลยค่ะ